สวัสดีครับ BG SPORTS นะครับมาที่สนาม BGPU Training Center 3 นะครับมาชมการแข่งขันฟุตบอล ASSETWISE BG Cup U19 ครับ คู่นี้เป็นเกมนัดที่ 4 ของกลุ่ม B นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนกีฬากทมครับพบกับโรงเรียนอบจ ชัยนาทครับมีผมและวัดเจอกันคุณพัทรพลชาสนิทโกศลเป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทาง BG SPORTS ทุกท่านด้วยนะครับ มาถึงครึ่งทางแล้วครับของศึกลูกหนังขาสั้นของรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ
จ่ายเพื่อเล่นยากนิดนึงครับศิวัตร คืนมาที่พิชยากูลครับตากมาลูกนี้ได้มงยังตรงตัวของดิตินครับ
ของอบจ.ชัยนาทนะครับจังหวะเปิดครอสไปทางขวาครับแล้วก็มีตัวเข้ามาโฉบ
ลื่นล้มแต่ยัง เอาตัวรอดมาได้แต่จังหวะนี้เป็นบอลของทางด้านกทมแย่งได้แล้วซัดเลยครับเอาแล้วรับไปอยู่แล้วก็เข้าไปเลยโอ้โห จังหวะยิงของกรวิทย์ประเสริฐสังครับ แม่ยิงไปนนทพัฒน์เทพดารินเนี่ยเหมือนจะ ไม่ ลำบากในการป้องกันเลยครับสุดท้ายไปรับหลุดแล้วบอลปลิ้นเข้าประตูไปครับ
ชัยนาทเนี่ยเสียบอลกลางทางนะครับแล้วโดนตัดได้ จ่ายยัดมาตรงกลางนะครับแล้วตัดสินใจซัดเลยกรวิทย์ประเสริฐสัง บอลเนี่ย มันไม่ได้ ออกซ้ายออกขวามากนักนะครับตรงตัวทางฝั่งของนนทพัฒน์เลย แต่กลายไปว่า จังหวะที่จะรับเข้าโซนนะครับบอลไปกระฉอก กลายไปว่าปลิ้นไปชนเสาแล้วก็เด้งเข้าประตูไปเลย
พลาดเองครับทางฝั่งของชัยนาทนะครับ ต้องชมจังหวะยิงของกรวิทย์ด้วยครับ จังหวะเนี่ยรับไม่อยู่ครับบอลปลิ้นแล้วก็เปลี่ยนทางชนเสาเข้าประตูไปเลย พยายามจะตามไปคว้าเลยครับกรวิทย์ประเสริฐสังคนทำประตูให้กับทีมขึ้นนำเนี่ย จะรับหน้าที่ เตะมุมเข้าไป เปิดโค้งมาจังหวะนี้ บอลหลุดมา2-2สุดท้ายได้ยิงติดบล็อกครับอีกทีหนึ่ง เข้าไปเลยครับโอ้โห2-0ครับแม่ สกอร์ไหล 2-0 อย่างไวเลยครับแล้วก็เป็นทางด้านวิภวัฒน์มหาศาลครับ
เนี่ยครับเปิดมาเลยครับแล้วบอลมันขลุกขลิกครับ ยิงไปติดบล็อกก่อนครับแล้วมาเข้าทางพอดีก็ซัดเต็มข้อเข้าไปเลยวิภวัฒน์มหาศาล จังหวะแรกเนี่ยเป็นโอกาสยิงของกิตภาคก่อนนะครับที่ไปติดบล็อก แล้วบอลมาเข้าทางวิภวัฒน์ ไม่ต้องจับนะครับ ยิงอัดเต็มข้อสวบตะข่ายเข้าไปเลย
แหมยังไม่ทันหายมึนเลยครับทางฝั่งของอบจ.ชัยนาท ตอนนี้ต้องตามหลัง2สกอร์แล้วนะครับ แหมแต่ไม่แน่อาจจะย้อนรอย ผลงานของพวกเขาในเกมที่แล้ว แต่จังหวะจะสวนขึ้นมาก็โดนแย่งกลับไปอลงกรณ์ได้อลงกรณ์ลองยิงไกลเองเลยลูกนี้ บอลพุ่งเป็นใบบรรทัดเลยครับ แต่ยังตรงตัวของกฤตินของตรงครับ ราชนกแทงมาตรงกลางแล้วจะหาช่องภัทรพลยิงลูกนี้ หลุดต่อไปครับ
ก็เคาะบอลหาช่อง นะครับก็ แหวกเข้ามาตรงกลางได้ครับภัทรพลวังโยธา แหวกมา2คนเข้าขวาค่าถนัดมองเล็งแล้วก็ซัดเลยครับ แต่ว่า ทิศทางบอลก็ถือว่า เกือบนิดนึงนะครับ บอลก็ข้ามคานออกหลังไป
ภูชิตลากจี้มาภูชิต จะหาช่องยิงยังได้อยู่ครับวิภวัฒน์ ทำชิงสั้นๆแล้วจังหวะนี้วิ่งไปรับบอลสุดท้ายแม่จังหวะของนนทพัฒน์ยังถึงก่อนแล้วยิงอีกทีหนึ่งไม่เข้าครับ โอ้โหนนทพัฒน์ รับบอลหลุดไปแล้วสุดท้ายเนี่ยวิภวัฒน์
มาดูภาพช้า จังหวะที่ได้ลุ้นของโรงเรียนกีฬากทมกันก่อนครับ แต่ลงผู้รักษาประตูมาได้แล้วครับเราได้โอกาสในการพลิกยิง นะครับทำชิงกันแล้วแตะหลบผู้รักษาประตูมาได้แล้วพลิกยิงด้วยซ้ายแต่บอลผ่านหน้าปากประตูออกกรอบไปครับทางฝั่งของวิภาวัฒน์มหาศาล ที่เกือบจะทำประตูที่3แล้วก็ประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้
พยายามจะยิงให้บอลมันเข้ากรอบเลยครับแต่บอลมันไม่โค้งครับ ปีเตอร์พาดลุยมาเองครับปีเตอร์พาดดึงจังหวะรอเพื่อนแล้วให้มาที่ณัฐนันท์ เปิดมาจังหวะนี้ปัดได้แล้วไปเข้าทางภูชิตมีเวลาให้ได้เลือกแล้วซัดดูที่ติดเซฟครับ ยังได้อยู่ครับภูชิตไหลขึ้นกลับมา
จังหวะเติมเกมขึ้นมาของณัฐนันท์แก้วสมัครเปิดมาเนี่ยนนทพัฒน์เนี่ยออกมาตัดแล้วมันไม่พ้นนะครับมาเข้าทางภูชิต ก็เลือกที่จะแต่งบอลก่อนแล้วก็ ซัดด้วยซ้ายนะครับแต่ว่านนทพัฒน์ยังแก้ตัวได้ครับ จังหวะนี้ก็เซฟปัดออกไป
จ่ายพลาดแล้วสุดท้ายไม่มีประตูเพิ่มครับจบคู่แรกเป็นโรงเรียนกทมครับที่ขึ้นนำอบจชนะอยู่2-0นะครับ
ก็2ประตูได้มาในช่วงต้นเกมนะครับ
ลากแหวกมา ต้องป้ายมาทางซ้ายครับ พยัคฆ์เปิดมาลูกนี้ได้โมงแล้วก็ปัดได้ซ้ำหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับเอาเลยครับไล่คืนมาเป็น1-2ครับ จังหวะตามซ้ำจะจ่อของพงศภัคครับ
จังหวะเปิดครอสเข้าไปครับโมงจังหวะแรกจะชนคานครับแล้วเป็นพงศภัคสุขเกษม ที่ตามซ้ำเข้าไป นี่ครับคือเจ้าตัวก็เป็นคนที่โหม่งชนคานนั่นแหละครับแล้วก็ตามซ้ำเข้าไปได้
ประตูไล่คืนมาต้องบอกว่าได้เร็วด้วยนะครับในช่วงต้นครึ่งหลัง แล้วเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ คือ พอเริ่มเล่นเป็นทรงมากขึ้นเนี่ยกีฬากทมก็เริ่มเป๋เลยนะครับ ปัดได้ด้วยนะครับกฤติน
ก็บอลเจ้ากรรมก็มาเข้าเท้าเจ้าตัวพอดีครับแล้วก็ซ้ำเข้าไป
ไหลมาต้องเคลียร์ทิ้งครับ แม่คุณพาผมเสียสมาธิแล้วจังหวะจะลุยมาของกิติภาสคนเดียวครับ มีทางด้านอบจชัยนาทขวางอยู่2คนกิติภาสเลือกยังไงไหลมาจังหวะนี้แล้วก็ยิงชนเสาแล้วเข้าไปเลยครับจังหวะของธนิพัฒน์ครับสุวรรณโชติครับ โอ้โหจังหวะสวนกลับและสุดท้ายพวกเขาได้ประตูหนีห่างไป3-1ครับ
สังหารเข้าไปไม่พลาด นี่ครับคือบุกอยู่ดีๆนะครับแล้วโยนยาวไดเรกมาเนี่ยเกมรับของอบจชัยนาทเนี่ยกะจังหวะผิด กลายเป็นว่าหลุดเข้ามาครับกิติภาพมาตรุงนะครับ รอเพื่อนเติมมาทางซ้ายแล้วส่งต่อให้กับธนินพัฒน์สุวรรณโชติ เลือกมุมแปรลูกนี้เข้าประตูไป ก็เลือกไปที่เสาไกลนะครับยิงเบียดเสาเข้าไปเลย
ต้องชมจังหวะของกิติภาสด้วยนะครับดึงผู้เล่นเกมรับของอบจชัยนาท2คนเข้าไปรุมอยู่แล้วก็เปิดโอกาสให้ทางด้านธนินพัฒน์เนี่ยได้เติมขึ้นมายิงผ่านมือนนทพัฒน์เทพนรินทร์เข้าไปนะครับ
เป็นจังหวะโต้กลับที่ ยอดเยี่ยมนะครับของโรงเรียนกีฬากทมแล้วก็ส่งให้ พวกเขาเนี่ยนำ2สกอร์อีกครั้งหนึ่งในเกมนี้
แรกในการแข่งขัน SYBG ครับหนนี้นะครับตักไปจังหวะนี้บอลสวัสดิ์สลัดหนีไม่ได้แล้วเปิดมาจังหวะนี้เคลียร์มาได้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห ยิงหลุดกรอบไปเยอะเลยครับจังหวะของชนสิทธิ์แสงสีครับ
ขึ้นมาทางขวานะครับแล้วเบิ้ลเร็วมาสกัดมา
บอลทางขวาจ่ายพลาดแล้วครับ แต่จังหวะปะทะกันจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วย ยังให้เป็นจังหวะเพลย์ต่อแล้วไหลมาจังหวะนี้โอ้โหยิงหลุดกรอบไปเฉยเลยครับ จังหวะของผู้เล่น
เมื่อสักครู่นี้ของอบจชัยนาทเนี่ย น่าเสียดายมากๆเลยครับ คือผู้ตัดสินปล่อยเกมไปละแล้วทำเกมขึ้นมาทางขวาได้ตบเข้ามาครับได้โอกาสชาร์จ
ให้ กิติภาสครับลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหเกือบได้ครับบอลชนคานยังไม่ออกนะครับเกี่ยวไปอีกทีนึง
แต่ว่ามีเสียงนกหวีดบอกว่าบอลมันออกจากเส้นเต็มใบไปแล้วครับหมดกำลังใจมากขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าจากที่จะมีลุ้นในการตีตื้อขึ้นมาเนี่ย เกือบที่จะเสียลูกที่4นะครับจังหวะยิงของกิติภาสมาจรุง ที่เลือกที่จะปั่นลูกนี้เนี่ยบอลไปชนคาน
เอาละครับโอกาสของเรื่องรองอีกทีนึงแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟครับแม่กิติภาส ยังไม่มีชื่อเป็นคนทำสกอร์ให้กับทีมนะครับวันนี้เป็นนนทพัฒน์เทพนรินทร์นี่ถอยห่างไปแล้วมีโอกาสสบโอกาสซัดด้วยขวาเลยครับ
ก็จบที่สกอร์ 3-1 นะครับเกมนี้โรงเรียนกทมขึ้นนำก่อน 2 ประตูในช่วงครึ่งเวลาแรกครับจากกรวิทย์ประเสริฐสังนาทีที่ 13 ครับแล้วก็มาบวกประตูที่ 2 ครับจากวิภาวาสมหาศาลนาทีที่ 16 ครับในช่วงครึ่งหลังครับชัยนาทแก้เกมมาค่อนข้างดีครับแล้วก็มาได้ประตูตีไข่แตกครับจากพงศภัค ศุขเกษมนาทีที่ 50